สบายดีพี่น้องเมื่อนี้เซียนเอาเงินไปให้ไปให้ค่าแป้งรถดพี่น้องสองรถจักเนาะมู่านที่ไปสอบหลดเนาะโจ้นขำแต่ว่ายังบุทันแล้วก็จะเอาเงินไปจ่ายเพิ่นซะก่อนเนาะสักครึ่งหนึ่งทำสอบมาเนาะแต่ว่าสอบยังบุทันแล้วไี่ใหญ่พี่น้องบิ่งงี่พี่น้อง วานี่ไปสอมเานาะไ,ไปเ,เล 5, ไปลี่ยนแผ่นขาดเนาะพี่น้องวัดสุดเลยเนาะว่านหาเส้นหาสิบพันเนาะเป็นเงินกี่แต่เงินบาทมีโม้เท่าไหร่แต่ว่ายังบ่ยังยังบ่ทันแล้วเนาะว่าเสียไปมันนี่กะยังบ่ได้ไปเนาะพี่น้องแตอ แตงสีเอาเงินไปให้เพื่นซะก่อนเนาะบัดเฮาไปซ่อมอีกเฮาจังสิเอาไปอีก,ออกนะอเอารถอีกเนาะแต่มันสิเอาสิขี่รถคันนี้ไปเนะนาะคันนี้ยังขี่บ่ได้เปลี่ยนลายแนวะแล้วพนะี่น้องรถนี่กเ็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนค่าสูตรเปลี่ยนค่าเปลี่ยนใหม่แต่ยังสิ่ไปเปลี่ยนสูดน้อยกับบุดนะแนลเนาะเ้าสิเอาเงินไป สั่งแล้วมันทำไมยังขิ่รไปอีกเนาะขี่รถขันีออกไป i ยังไม่สอบยังรถสินี่ก็มาหอดฐานสร้างแล้วพี่น้องมื่บ้านนี่มาเอามาสอบเนาะถ้าก็ได้ครึ่งหนึ่ง <c oughs> เขาไปเอาเมื่อเอาเมื่อเอามาือ,ามาอามาจอดไปก่อน,นเนาะมาใส่เหรียญแทนหาซิปไปเนาะ น่าก็ได้อันสมได้แนวหนึ่งยังเรื่อยอีกสองช้าแนวอย่างที่ได้เดีราเชียวไปบังเตาเลยหยุดเตาไว้อยู่หน้าบนลบอลมสากไให้ประจำกับบนนี้แหละพี่ลองเอามาให้มาสั เอาเงินไปไห้ค่าค่าแป้งรถหล,ลกักะแม่ยังมาหน้าเลยพี่น้องมาเบิงมาเบิงเตาเนาะจุดเตาเมียมนบรรยากาศดีตันพอลมกำลังออกพี่น้องพอลมกำลังออกมลมวิวีเลยเนาะเย็นเร่ยๆเหมือนว่าจะได้เกี่ยวเขาเลยเนาะ อห้ากระจูดอืมไม่เท่านี้น้องท่ันนี้นีะอันนี้จูดหัวจูดจู่ทั้งหัวพี่น้องสูตรนี่จูด,จ,ดจ,บบจูดหัวทีเจ้าบอลจูดเนาะ ไม่ได้จูดอยู่รุ่มว่าตาวสุราเคยจูดอยู่อยูรุ่มเนาะสุราจูดอย่นี้แต่นี่ตาบัวไวด์นี่บม่ได้จูดอย่นี้เนาะเพราะว่าอยูทั้งหัวเลยนีเป็นหูเขาเจาะเนาะเจา,ะ,จา,ะ,จาะใกล,ใกล,ใกลใ้ๆกันเจาะเปลือกใยมันพายมันออกมาสันนิยมควันออกมา อยู่ข้อยู่วันนี้เนาะอยู่นี่เนาะมีบ่งว่าทัานสีไหลฐานงามไหลายเฉยเลยเนาะว่าจูดอยู่รุ่มกะล่องจูดแล้วเนะ <c oughs> าะกระชิบันนี้กระไรๆเถอะกระชิมาจูดอยู่หัวบ้านนี่ว่าส,สีไหลเท่ไลลา,า,าไหลกันเถาะบิ่งเปิดลงเนาะว่าเฉยาได้สีได้ับผลดีกว่ากันเน,ะนาะได้ผลลายกว่ากันเพราะว่าจูดิรุ่มนี้ อยู่บนจุดนี้ท่านนาต้าวเลสีเบิดท่านลายก็เลยคิดว่ามาจู่อยู่ทึงหัวนี้กอะอากาศสีมาอากาศขับปนีก็ขับปนีก็สีแม่ไม้ไหมเนาะกูเป็นท่านท่านอยู่ทิงก็สีแน่กหนกกันอากาศเข้าไปบม่เห็นหยท่านเบิดลายเนาะนาต้า พราะว่าเคยจูดแบบนี้แหละเต้าหน่อยิัยู่บันคำแหงเนาะก็ได้พ้นกว่าที่จูดอยู่ลุ่มจูดอยู่ลุ่มหนูไม่ได้ในบลายจูดแท่บนหนาไฟเขาจูดนี่สิโนบลาลายเริ่มมาจูดอยู่ทึ่งบันดุนง,งกะอากรมาแตเลี้ยงงวัวเ็นแลงัวไปเลี้ยงทอดแรง บันนี้ือเสียเขาข้อ,อกเลยเนาะเต้าน,น,นี่ก็เห็ดน้ำกันอยู่สี่คนพี่เนอะบนนอลนอดินก็บลูกต่ก่อนอย่างนี้นี่เลือแห้งมายยับเลยนะ กำลังติดพี่น้องค,นคันกุบถีกเลยเนาะสุดเมื่อกี้นี้ได้ทานซาเวตสอบพ,พี่น้องซาเวตส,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 สอบซาเวตสอบใหญ่เนาะทำสอบวัาหานเนี่ยก็สอบวัวหานมูน้อยหนึงน่งเนาะตุวนี้ก็คือสิริลายก็เก่าอยู่ว่าชุดที่แล้วนี่ เป็นเ่าลายเนาะพี่น้องปล่อยปล่อยไผ่แห้งเนาะปล่อยหูมันใหญ่พดหูกาดใหญ่เพราะว่าเพราะว่านอนอยู่บ้านเนาะเที่ยวออกมามันก็เลยมันควันออกเนาะเพราะว่าคืนหนึ่งก็เลยมันควันแห้งควันจนโบโบเห็นทิพย์เนาะมันเลยเห็นให้เป็นเ่าเที่ยวในชีมีจะไม่เปื้อนหลืก็ไม่ ไม่เปื่อยก็ไม่ติ้วเนาะพี่น้องหลายเนี่ยไม่เปื่อยปั้นห้องไม่เปื่อยเลือดเนาะไม่เปื่อยที่เป็นเปลือกสีแดงๆเ,เนาะไม่เปื่อยก็มีสองแบบไม่เปื่อยขาวก็ก็ไม่เปื่อยไ,ไ,ไ,ไปเลือดเหนือนเนาะมีหวานทานสิคากทานก้าค่ะนี่กำลังเนี่ยกำลังติดคากเนาะพี่นอ้อ,นองความงุ่มงมเลย อันนี้ก็ที่ดีข้างลงไปเสียงหน้าเลยนะพี่นาะเป็นเตาแลหลกไ่ก็พอมาาบึงตเตาแตกเนาะมาอุกเตาแล้วเว้นไก่สิข่ำเียพี่เนาะขี้ดักมันนะ มึนตาเลวสิงาน่งไป่อนมึงเลียงเนาะเฮ้ฟ้องเป็นมาเลียงงวเป็นลรเขาขอกแลวไม่ลียลงไปซอยเป็นล่ยงวเขาขอกเนาะยังทันเลวเขาก็สยิยังเพียงคนใหญ่ก็เพียง,งตัวมเต้าจะบนเกขาเนาะ nhang tiêu tiêu yếu thấy nhang nè hả nàng thao non này tiểu đặc biệt là lại <laughs> tọt cần cày เห็ดหัวไวหวไหวงัวออกมากินเขาก็ดีก็เก่าเนาะปีแล้วนี่มันมีหัวเลี้ยงงัวอยู่ในป่าทั้งเี่อะงัวร้อยมากินเขาปีนี้เพิ่งเลยเห็ดหัวไหวอยังดีสบาอย่างงัว Nhét này hết hết đi hết không hết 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 ngộ hết hết chắc sa hết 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 xi mự này cái này kêu khảo hết hết không không hết kêu khảo hết hết phượng nhưng mà thân mà thì có nhưng thân đã mua mà khó có nhưng như theo đơn thì nó theo đơn thì đơn nào bán ống có lẽ ลงหน้าไม่กินพี่น้องกินน้ำฝนเพิ่มปลอเิดสามสามทางเลยนี่มันน้ำมากใส่กอกเลยแต่ว่ามวยหลักกอกไปพี่น้อง มือหลักก็กน้ำเลยเอาถุงพัตติกยัดใส่ไว้เมื่น้ำอาพี่น้อเนี่เต็มอ่างนี่กะโฮ้ยได้อาจนว่าวดัดฝนผมเลยเนาะบรรจุได้ไหลายเติบอยู่อ่ะประมาณสี่หารล่อยนิตรึพี่ไั้เนาะประมาณนั้นพี่น้อง,งสองหัวบางส่วน ภาพเบืกองนกำลังเป็นงามภาพพี่น้องเลาะไปเลยเป็นี้พี่น้องเลยเป็นอาเงินไหรค่าชอมรถเดี๋ยวก็ออกมาเบิ่งเตาวเดี๋ยวก็มาเลาะหน้าเลยเนี่ยคุกขิดาขี่งามขิดากันขี่หนาเหียร์ขี่หมากเลยขิดาใหญ่งซำสองกระปั่น้อง นี่มันเดินเทียงเนาะเครื่องปลูกกระละ่พี่น,น้องเลยแม่อยู่ในกินลายอยู่เนาะต้นม่วงแป่นองนิต้นม,ม่นงวงซ้ำแล้ดูอำมาแต่อำนาจจะเล่เนาะไปส้สมดองพริกเลยก็จะซื้อมากินเลยแกะอะไรมากะอะไรได้นี่อ่างนำ้ำมง này ngu à này ta khảo sụp đường tìm กันมาก็ขาขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขาขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ว่าเขาพี่น้องเขามาครับส้มคลิปมาไว้เนาะต้นจมจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบื่อสุขคนเลยอพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเนาะ 바리비 r you know. <laughs>